ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของวิธีดาวน์โหลด Driver การ์ดจอครับของ AMD นะครับหรือเป็น Radeon นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอของ AMD นะครับสามารถที่จะเลือกดาวน์โหลด Driver การ์ดจอได้จากอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Google ก็ได้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า AMD นะครับ แล้วก็ Driver นะครับ ดาวน์โหลดนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้าดาวน์โหลดไปให้ก็ได้นะครับ คุณจะเข้ามาในส่วนของ AMD นะครับ Driver and Support นะ for Radeon นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการ์ดจอนั่นเองนะครับ เมื่อคุณกดเข้ามาลิงก์นี้นะครับ คุณก็จะเข้ามาส่วนของเนี่ยครับหน้า Support ที่ผมบอกนะฮะ มันจะสามารถที่จะดาวน์โหลด Driver นะครับที่เป็น กราฟิกนะครับ ก็คือเป็น Radeon รุ่นต่างๆครับ หรือนะครับคุณจะเลือกดาวน์โหลดที่เป็นโปรแกรมนะครับ ที่เป็น Auto Detect ว่าคุณจะต้องดาวน์โหลดการ์ดจอรุ่นไหนให้เหมาะกับเครื่องของคุณนะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆโปรแกรมแล้วมันก็จะdetect ในอุปกรณ์ให้คุณ แล้วก็จะอัปเดต driver การ์ดจอให้คุณอัตโนมัตินะครับ คุณอาจจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับจะเลือกนะครับกราฟิกที่ตรงกับเครื่องของคุณนะครับ สมมุติว่าคุณใช้ ซีรีส์600นะครับ เป็นซีรีส์พวกเนี่ย RX 640 นะครับ หรือไม่ก็ Radeon 630 นะครับ คุณก็เลือกได้อย่างนี้นะครับที่คุณต้องการนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาซีรีส์500 แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็น RX 500 ซีรีส์นะครับ ผมก็จะเลือก เอา 580 นะครับ RX 580 นะครับ ผมก็พอผมเลือกได้แล้วผมก็กดตรงนี้ submit นะฮะ หลังจากคุณsearch driver นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของ driver ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีว่าให้คุณนะครับจะดาวน์โหลด driver ที่รองรับระบบปฏิบัติการอะไร มันก็จะมี Windows 64 บิตนะครับ Windows 7 นะฮะ แล้วก็พวก OS ต่างๆ CentOS ก็เป็น Linux อันนี้ก็เป็น Linux เหมือนกันแต่เป็น Ubuntu นะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือก แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Windows นี่เองนะฮะ ก็คุณสามารถที่จะคลิกตรงนี้เวลาจะคุณสมมติว่าคุณได้เป็น Windows แล้วคุณก็คลิกที่จากบวกให้มันเป็นลบนะครับ แล้วคุณก็เลือกดาวน์โหลดนะฮะ driver ที่คุณต้องการนะครับ มันจะมีนะครับ driver ที่คุณต้องการอยู่เนี่ย มันก็จะประมาณว่า เวอร์ชันนะครับว่าคุณจะเอาเวอร์ชันอะไร อย่างอันนี้มันเป็น 20.19 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น 2010.1 อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ใหม่ใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะอยู่บนเสมอนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณจะเลือก Auto Detect นะฮะ มันก็จะประมาณอย่างนี้ มันก็จะมีให้คุณเลือก Auto Detect เหมือนกันอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะว่ามันมีโปรแกรม Auto Detect นะครับ ก็จริงๆก็แนะนำอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มันก็จะดีกว่า เพราะว่ามันจะ detect ในการ์ดจอของในเครื่องของคุณให้ แต่ว่าถ้าคุณจะดาวน์โหลดแบบนี้คุณก็ดาวน์โหลดได้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ คุณก็กดปุ๊บมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้เลย driver ก็ขนาดพอๆกับ NVIDIA ครับ ประมาณสัก 400-500 เมกถ้า NVIDIA ประมาณตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 600กว่าเมกนะฮะ วิธีการดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดไม่นานติดตั้งก็เหมือนกันครับ กดคลิกกด next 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 อย่างเดียวก็ติดตั้ง จริงๆ การดาวน์โหลด driver การ์ดจอมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากแล้วเพียงแต่คุณเลือกให้ตรงกับรุ่นของคุณหรือไม่นะครับ คุณก็จะเลือกการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ Auto Detect อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ อันนี้ผมมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเฉยเพราะว่าเครื่องผมยังใช้การ์ดจอ NVIDIA อยู่นะ แต่ว่าก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดของ AMD ให้ด้วยนะ แต่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกอย่างที่ผมบอกนะครับ คุณเลือกตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นกราฟิกนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ก็ได้ครับที่ด้านล่างคลิปนะครับ คุณก็เลือกตรงนี้เป็นกราฟิก แล้วก็เลือก driver ให้ตรงกับรุ่นของคุณนะฮะจริงๆเนี่ยเวลาเลื่อนรุ่นของคุณสมมติว่าของคุณเป็น RX 500 อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาคุณเลือกตัวแรกเนี่ยคุณก็ต้องเลือก 500 ซีรีส์นะฮะมันจะลงท้ายด้วยอะไรก็ช่างนะคุณก็ต้องเลือกที่มันเป็นซีรีส์อย่างนี้ก่อนแล้วคุณค่อยไปเลือกตัวย่อยนะครับว่าจะเป็นตัว X ตัว 500X อย่างนี้มันจะเป็น 550X หรือจะเป็นรุ่นซีรีส์ที่เป็น RX เห็นไหมมันจะมี RX อีกแล้ว RX แล้วก็ 500X อีกมันมี X ผิดหัวผิดท้ายอีกไม่รู้จะมีหลายซีรีส์ไปไหนนะหรือก็ไม่เป็นซีรีส์ธรรมดาที่เป็น 500 ธรรมดาไม่มีตัวหนังสือย่อนะครับคุณก็ต้องไปเลือกตัวย่อยตัวย่อยพวกนี้อีกนะฮะแล้วคุณก็กด submit เพื่อค้นหานะครับ อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ที่ผ่านมาที่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ใครที่ติดปัญหาตรงไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะสอบถามที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้ เวลาผมว่างผมก็จะมาตอบนะครับ หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลด driver การ์ดจอของ AMD นะครับ ก็ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรืออยากจะติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้ทำคลิปนะครับ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดที่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ